ก็ตอนนี้จากออสเตรเลียมาแล้วนะครับฝั่งนนเซียวเหมียวก็มาแล้วเดี๋ยวเชิญข้างในเลยนะครับอันนี้มาถึงนานหรือยังครับ ตะกี้ใช่ไหม <laughs> มีลางสังหรณ์ว่าลูกค้าจะมายังไงไม่รู้ <laughs> โอเคครับเชิญเชิญครับ เดี๋ยวตรงนี้ตรงโซฟาเลยนะครับตรงโซฟาเลยนะครับ ใส่เสื้อคู่ด้วยชมพูเหมือนกันเลย ใครเป็นพี่ใครเป็นน้องเนาะเดี๋ยวของของเราเดี๋ยวเชิญข้างในนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวของคนซื้อกับของพี่ใหม่เชิญข้างในครับของคุณพ่อคุณแม่รอตรงนี้แหละโอเคครับ ตายอ่านชื่อถูกไหมครับ อ่านชื่อถูกไหม
ไหนชื่อใหม่
ชื่อชื่อเล่นชื่ออะไรนะครับ
กบมันละค่ะกบแต่ก็ไม่ชื่อแท้เลยนะ
กบ ใหม่ชื่อแท้
ชื่อจริงค่ะ
อืม ลังลังเลใจมานานแล้วในการเรียกชื่อเนี่ย <laughs> เอาสรุปเป็นปิ๊กกบของอ่าเอากาแฟโรวันตินครับ
โอวัลตินค่ะ
โอวัลตินจะแก้ว สองแก้ว เดี๋ยวได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวนั่น พี่พา
โอวัลติน โอวัลตินโอวัลตินโอวัลติน สองสองหนึ่ง
สอง <laughs> สองโอวัลตินโอวัลติน แต่งแต่งตัวสวยมากวันนี้มารับรถ เดี๋ยวเสร็จยัง อันนี้เดี๋ยวเราจะพาลูกค้าไหว้เจ้าที่กันก่อนนะแล้วก็แนะนำการใช้รถนะครับเออถ่ายรูปก่อนสิถ่ายรูปก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยแนะนำการใช้รถ ทีเดียวเลยได้ใบเสร็จก็ออกได้เลย อันนี้เดี๋ยวคุณพ่อแยกเป็นอ่าห้าดอกกับเก้าดอกนะครับก็อีกห้าดอกใจใครไหว้ก็ไหว้ให้คุณแม่ไหว้ก็ได้ครับ
แม่ไก่พอไปไหว
ของคุณแม่ฝั่งซ้ายนะครับของคุณพ่อฝั่งขวานะ
ขวาอยู่ทางไหนขวาทาง
นี่
ขวาทาง
ของคุณแม่ฝั่งนี้
อันนั้นขวา
ใช่
อ๋อ
ของคุณพ่อฝั่งซ้าย ฝั่งนี้
ว่าจะนับแบบ
แต่พี่กบพี่กบน่าจะเหมือนคุณแม่นะถ้าดู สวยเหมือนคุณแม่ ตรงนี้เลยครับผม ปักเงินปักทอง ไม่เป็นไรครับ นี่เรียบร้อย แล้วทีนี้เดี๋ยวไปรอที่รถของเราเลยนะครับเดี๋ยวต่ายเตรียมกล้องไปถ่ายรูปให้ ครับผม ได้ไหมแม่จ๋า <laughs> เป็นห่วงแม่เป็นห่วงคุณแม่ ก็กำลังเตรียม ฝั่งนู้นของน้องแคทก็มารับแล้วเดี๋ยวรอรอนั่นก่อน แน่น อ่ะสี่ประตูครบแล้วเด้อหมื่น
อ๋อโอเค
เก้าขาดประมาณสักสี่ร้อยโล ไอ้บุญยังมันจะครบเช็คหมื่นแล้วไง ไอ้ มิวใช่ไหมออกมาพร้อมกันมิววิ่งได้สี่พันไอ้บุญยังไอ้บุญโฮมมันวิ่งได้หมื่นละ ครับหนึ่ง เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวรออุปกรณ์แป๊บหนึ่งครับ ขอบคุณครับผม เดี๋ยวให้ลูกค้าถือรอเลยพี่นิดเดี๋ยวพอก็เสร็จแล้วพี่นิดวานย้ายดอกไม้ผมหน่อยนะ พี่กบใครจะถือกุญแจครับ
ให้พ่อถือก็ได้
ครับหนักนิดหนึ่งกุญแจทองหนักทอง
อืมแอบออกครับผม เอาขาออก เออ
ผมพี่กบถือนี่ก็ได้ครับเพราะต้องแยกกันตอนถ่ายรูปถอดแมสได้นะครับไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวแต่
ส่งให้เขาอยู่บอก
ส่งครับผมส่งเลยครับ
ลงอัดเฟซลงอัดเฟซลงยูทูบ
แป๊บหนึ่งนะได้ต่ายจัดให้
นี่คอยใหญ่บางรถเด้อ
คุณแม่กับคุณพ่อมายืนอ่าแล้วแต่แล้วแต่ เออนี่นี่เออนั่นแหละสามสาวฝั่งนี้นี่นี่คู่รักฝั่งนี้วาวาเลนไทน์ นี่พ่ออันนี้แบบนี้นี่นี่
บางรถได้บัดนี้
อ้าวสวยมากเลยครับ มุมดีมุมได้ทุกอย่างเลยใครมีท่าก็เล่นท่านะ <laughs> โอเคครับหนึ่งสองครับหนึ่งสองหนึ่งสองกดไลค์ครับผมแบบนี้ครับ มองกล้องนะครับยิ้มได้เลยนะครับหนึ่งสองครับหนึ่งสองค้างไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งเอาลงนะขอท่านี้นะแต่ว่าลูกค้าไม่ได้บอกคุณพ่อคุณแม่นะว่าจะมารับรถ บอกจะพามาเข้าห้องน้ำไม่เฉย แต่พอตอนมาไงคือพี่นิดแกก็ถามไงรปภว่ามาติดต่อเรื่องอะไร ลูกค้ากลัวบอกว่ามาเข้าห้องน้ำแล้วก็ไม่ให้เข้าก็เลยบอกว่ามารับรถ โอเคครับใครจะไหว้ที่ตัวรถครับผม โอเคครับรวยๆเฮงๆนะครับเดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยนะครับ กุญแจรถนะครับก่อนจะเข้ากุญแจรถตัวนี้เราสามารถกดล็อกประตูปลดล็อกประตูได้ปกตินะครับแต่ทีเนี้ยตอนเนี้ยต่ายล็อกไว้แล้วพอนะครับถ้าสมมติว่ากุญแจมันอยู่ในกระเป๋าใช่ไหมเราขี้เกียจไปค้นหาอะไรเงี้ยเนี่ยมันจะมีตัวนี้ กด มันจะหนึ่งครั้งเราก็สามารถเปิดได้เลย ครับกุญแจนะครับกุญแจสำรองอย่าทิ้งไว้ในรถนะเพราะว่าถ้าเราทิ้งกุญแจสำรองไว้ในรถมันจะล็อกรถไม่ได้ ครับ ตัวนี้ปรับสูงต่ำนะครับ ปรับสูงต่ำแล้วตัวนี้ปรับเอน แล้วก็สไลด์เบาะก็ตัวนี้ เนี่ย ครับโอเคเดี๋ยวคุณพ่อขึ้นเลยนะครับเดี๋ยวผมไปถ่ายรูปให้ฝั่งโน้น นี่โอ้ยภาพนี้สวย อธิษฐานเลยนะครับ ครับเสร็จแล้วเดี๋ยวไต่เอานี้ออกครับเนี่ยเดี๋ยวเอารูปวางนะครับแล้วก็ที่เป็นช่อนะครับที่เป็นช่อคุณพ่อก็วางตรงคอนโซลด้านหน้าเลยที่เป็นพวงนะครับคุณพ่อก็แขวนตรงนี้เลยครับ โอเคครับผม ทีนี้ตัวเกียร์อัตโนมัติเคยขับใช่ไหมครับ ครับมันก็จะยังเหมือนกันเนาะเวลารถรุ่นนี้นะครับเวลาที่เราจะสตาร์ทเนาะกุญแจนะครับคุณพ่อเอาไว้ที่รถเลย เอาเอาไว้ในรถคือขอให้กุญแจอยู่ในรถมันสามารถสตาร์ทได้เลยนะครับเวลาที่เราจะสตาร์ทเราก็เหยียบเบรกนะครับเหยียบเบรกแล้วก็มันจะมีปุ่มตรงนี้ครับ ก็กดแค่ตรงนั้นแหละแต่ทีนี้คือถ้าสมมติว่าเราไม่อยากสตาร์ทใช่ไหมครับอยากเปิดเพลงอยากฟังเพลงโดยที่ไม่ต้องสตาร์ทเครื่อง เราก็ไม่ต้องเหยียบเบรกกดตัวปุ่มเมื่อกี้สองครั้ง มันก็จะใช้ไฟภายในตัวรถ ครับแล้วก็ตัวเกียร์ก็เหมือนเดิมเนาะ P R N D นะครับแต่ถ้าพ่อดันมาแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาถึง D แล้วถ้าปัดไปฝั่งขวา มันเป็นเกียร์ธรรมดานะครับถ้าถ้ามันเป็นแบบนี้คือไม่ต้องตกใจให้เราปัดมาฝั่งซ้ายคืนมันก็จะเป็นเกียร์ออโต้ ครับพวกเปิดเปิดระบบแอร์นะครับก็ตรงนี้เปิดระบบแอร์อ่าพัดลมน้ำยานะครับปรับทิศทางก็จะตรงนี้ ครับก็จะประมาณนี้แหละครับ แล้วก็อ่าของพี่กบครับลองเชื่อมต่อบลูทูธไหมครับ ลองเชื่อมต่อบลูทูธนิดหนึ่งไหม
โทรศัพท์ โทรศัพท์มีเน็ต
ตัวสับ
เครื่องเจ้า
เพลง
เครื่องอีพอมีเน็ตบ่ มี
อ่าไว้สำหรับไว้นั่นเฉยๆก็ได้ครับไปรับสายอะไรอย่างเงี้ยครับดูวิธีเฉย
อ๋อ
ตัวนี้เวลาที่เราเปิดเข้ามาหน้าจอมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับแต่ทีนี้เวลาที่เราต้องการไปตั้งค่าตัวอื่นนะเปิดบลูทูธได้เลยก็ได้ครับ
อีหยังวะ อีหยัง สามสามสาม อืม
นี่ เดี๋ยวช่วยกันดูกันได้นะครับเนี่ยมันจะมีไอ้ตัวฟันเฟืองตัวนี้ครับเล็กๆตัวเนี้ย
ตั้งค่า
ใช่ครับตั้งค่าเราแตะเข้าไปเลย นะครับและทีเนี้ยมันจะมีทุกอย่างอ่าทุกอย่างนะครับก็คือมันจะอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นพวกระบบพวกนาฬิกาพวกภาษาพวกบลูทูธอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็เดี๋ยวเราต้องการเลือกบลูทูธเราก็มาแตะบลูทูธแค่นั้นเอง นี่แล้วก็มาเพิ่มอุปกรณ์ แล้วสั่งให้เขาค้นหาอุปกรณ์
อืม
ดูรายชื่อโทรศัพท์นะครับว่ามีโทรศัพท์ของเราไหม
มีบ่ใส่
มีไหมครับ
มีอันทำเพลงของ บนบน
Oppo ไหมครับ
เออ บอซัมซุงมันเหรอ อันนี้อหย่างซัมซุง
Samsung Samsung มันขึ้นชื่อว่าอะไรเนาะ
ใส่ซื้ออย่างละมีผม จักเหลียวดูไม่เป็น
เดี๋ยวต่ายขอดูนิดนึงได้ไหมครับมันจะมีชื่อมันอยู่ อันนี้เราดูชื่อโทรศัพท์ให้ตรงกันนะครับอันนี้ของลูกค้าจะเป็นตัว Galaxy A ศูนย์ สอง เอส นะครับมันก็จะมีรายชื่อตรงนี้อยู่ด้านบนสุด เนี่ยพี่กบก็คือมันจะมีรายชื่อของเราครับชื่อโทรศัพท์ของเราอยู่
ค่ะ โอเค
ที่เป็น Galaxy อะครับ
จ้ะ
เห็นไหมเนี่ยแล้วมันก็จะมาตรงกับตัวเนี้ย
อืม ค่ะ
เราก็มากดเลือก
อืม
อ่าพี่กบรอยืนยันตรงนั้นด้วยนะครับ เขาจะให้กดยืนยันนะครับ
จับคู่ จับคู่
ครับ
ค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวแต่เนี่ยก็ตกลงตรงนี้
ค่ะอืม
ใช่ครับ
อนุญาต
ใช่ครับ ก็มันขึ้นเขียวๆตัวนี้ก็คือเรียบร้อยแล้ว
นั่นเชื่อมต่อแล้วอืม
ใช่ครับ อันนี้คือเวลาเรารับสายฟังเพลงได้จากตัวนี้เลยแต่ถ้าต้องการสะท้อนหน้าจอให้เสียบสายนะครับ ให้เสียบสายโทรศัพท์เขาจะอ่าเขาเรียกว่าไงมันจะแสดงให้เรากดเองว่าต้องทำอะไรบ้างง่ายๆครับ
แม่ไปแล้ว จะไปกันเลย
ว้าจะสิบ่มีหมู่
แม่โทรศัพท์ได้นะ
อ่าคุณแม่จะเข้าห้องน้ำก่อนไหมเนี่ยเขาบอกว่าพามาเข้าห้องน้ำ
เอาแล้วสิ ไปไปนั่ง ไม่รู้ดีใจหรือเสียใจร้องไห้เลย
ครับดีดีใจดีใจดีใจ
ดีใจครับ
ถ้าตอนเวลาจอดรถบ่อันนั้นใส่แกเสียบรถบ่
บ่อ่าหมายหมายถึงว่าพ่อไม่ต้องทำอะไรเลยก็ตัวพีอย่างเดียวเลยแล้วก็ขึ้นเบรกมือ ครับ
อาถอยหลัง
โอ้
ครับ
ไป
ขึ้นเลยใครนั่งหน้านั่งหลังครับผม แม่นั่งกับพ่อป่ะ
ไปไปครับไปครับ เอาอีแม่นะ
เดี๋ยวแม่แม่เขาไปนั่งเลยได้ตายปิดประตูให้เขาไปนั่งเลยครับเขาไปนั่งเลยได้ตายปิดประตูให้
ขอบคุณครับ
ครับผม ไปคันนู้นเหรอครับโอเคครับผม
คนไปกันนะคะ
โอเคพี่กบได้ตายปิดประตูนะครับขอบคุณนะครับรวยๆเฮงๆนะครับ
ขอบคุณครับค่ะ สาธุ
แม่จ๋าได้ไต่ปิดประตูแล้วอย่าลืมคาดเข็มขัดนะครับ
จ้าจ้าจ้าขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณนะครับปิดประตูนะครับ
ค่ะ
เฮ้ยเขากลับมาทำไมวะ เฮ้ยเขากลับมาทำไมวะ <laughs> ช่วงนี้วุ่นมากวิ่งเข้าวิ่งออก <laughs> อ่าของน้องธนชพรเดี๋ยวจะมา สิบเอ็ดโมงนะครับตรงคันที่พินิจยืนอยู่อ่ะ แสดงคุณพ่อขับรถคล่องมากเลย ขอบคุณครับรวยๆเฮงๆครับ ไปเร็วไปกบไปเร็ว